ตำนานคันนางเงือกสุดแกร่งสายเลือดไทย ในราวๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ช่วงที่บ่อตกปลากำลังเฟื่องฟู และได้รับความนิยมจากบรรดานักตกปลาสายบ่อทั้งเข้าไปเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ และแมตช์การแข่งขันชิงรางวัลต่างๆโดยอาวุธที่นักตกปลาพกพาเข้าไปนั้นเป็นชุดอุปกรณ์ที่ตนเองมั่นใจโดยส่วนมากจะเป็นคันยาว เก้าถึงสิบ ฟุตและคันที่มีชื่อเสียงในแวดวงบ่อตกปลาหนึ่งในนั้นก็คือคันนางเงือก Loomis Big Game Top Series ซึ่งเป็นคันที่ถูกพัฒนาและออกแบบโดยคนไทยจากบริษัทกรุงธนสปอร์ตอินเตอร์เนชั่นแนลนั่นเองการตกปลาบ่อในยุคแรกๆนั้นปลาเกมปลารับแขกส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาสวายไซส์ใหญ่ก็ราวสิบกิโลจนเริ่มมีการนำปลาบึกมาลงในบ่อเป็น big game ที่เข้ามาทำลายคันเบ็ดนักตกปลากระจุยกระจายนักตกปลาจึงต้องอัปเกรดอุปกรณ์ของตนเองเพื่อต่อกรกับปลาเกมเหล่านั้นซึ่งทางบริษัทกรุงธนก็มองเห็นปัญหาจากจุดนี้เพราะยังไม่มีคันสำหรับตกปลาบึกโดยตรงในตลาดบ้านเรา ในราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทางบริษัทกรุงธนได้บินลัดฟ้าไปปรึกษาและค้นคว้าร่วมกับวิศวกรช่วยกันออกแบบคันที่โรงงานลูมิสในไต้หวันซึ่งโรงงานลูมิสนี้นั้นถือเป็นมือปืนรับจ้างผลิตคันเบ็ดให้คันดังๆหลายยี่ห้อโดยได้ลองผลิตและทดสอบเพื่อให้ได้คันที่ตรงตามต้องการซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งคันเบ็ดที่ทดสอบไม่ผ่านนั้นมีมากกว่า สี่สิบ คันเพราะการสร้างคันเบ็ดขึ้นมาใหม่นั้นยากกว่าการก๊อปปี้จากยี่ห้ออื่นและพวกคันก๊อปปี้ก็ไม่สามารถเทียบคุณภาพกับคันจริงๆได้จนในที่สุดจึงได้คันตกปลาบึกรุ่นแรกออกมาโดยใช้โลโก้รูปปลาบึกและใช้ชื่อรุ่นว่า The Big Game ถือว่าเป็นคันในซีรีส์นี้รุ่นแรกซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักตกปลาสายงัดสายอัดเป็นอย่างดี จากนั้นทางบริษัทกรุงธนก็ได้ทำการปรับปรุงคันรุ่นนี้จากข้อเสียที่มีนั่นก็คือน้ำหนักมากโคนคันใหญ่ไม่ค่อยเพรียวจึงปรึกษากับคณะวิศวกรโดยอยากจะให้คันปลาบึกเรียวเล็กกว่าเก่าโดยนำพิมพ์เขียวของคันปลาบึกรุ่นแรกมาแก้ไขใหม่โดยลดเส้นผ่าศูนย์กลางวงในลดลงรีดคันให้เล็กลงผลที่ได้ก็จะทำให้คันเบ็ดดูเพรียวลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่แก้ไขอยู่หลายวันจนได้คันต้นแบบเป็นปลาบึกรุ่นใหม่ที่มีรูปร่างเพรียวลงกว่าเดิมแต่ประสิทธิภาพเหมือนเดิมดังนั้นก็เลยเปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น The Big Game Mark ทู หลังจากรุ่น The Big Game Mark ทู เข้ามาจำหน่ายได้สักระยะ เฮียปุ๊กรุงธนมีโอกาสไปเยี่ยมชม โรงงานผลิตอุปกรณ์ตกปลาแถบยุโรป พอว่างก็ไปเดินเล่น แถวร้านขายของแปลกๆ ก็พอดีเหลือบไปเห็นรูปนางเงือก เกิดชอบขึ้นมา ได้ไอเดียแปลกๆ เลยคิดจะเอานางเงือกมาแปะบนคัน ก็เลยเอาโลโก้ที่ว่านี้ส่งไปโรงงานเพื่อเปลี่ยนโลโก้ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับทางโรงงานลูมิสได้ติดต่อกับโรงงานผู้ผลิตไกด์รายใหญ่รายหนึ่ง ที่ทำไกด์สแตนเลสแท้ๆ ซึ่งใช้วัสดุเกรดสูงมากนำมาทำเป็นเฟรมไกด์ซึ่งโรงงานเดิมที่ส่งไกด์ให้โรงงานลูมิสอยู่แล้วนั้น ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วในตอนนั้น แต่ถ้าได้อุปกรณ์ประกอบคันที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอีก แต่ราคาเท่าเดิม มีหรือที่ทางบริษัทจะไม่จัดมาใส่บนคันหลังจากนั้นคันนางเงือก Big Game Top Series จึงถือกำเนิดขึ้นมาณบัดนั้น เมื่อคันนางเงือกล็อตแรกเข้ามาในประเทศไทย ก็ถูกโปรโมตตามบ่อตกปลาชื่อดังต่างๆ รวมไปถึงทางสื่อนิตยสาร มีการยกทดสอบตุ้มเหล็กหนัก สิบสี่ กิโลกรัม ให้สื่อมวลชนและนักตกปลาได้ดู และเห็นถึงประสิทธิภาพของนางเงือกรุ่นใหม่ แต่โดยโครงสร้างเดิมนั้นก็เหมือนกันกับรุ่น The Big Game Mark ทู ทุกประการ แต่ไกด์สแตนเลสถูกเปลี่ยนใหม่ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ไม่บิดเบี้ยว ไม่คด เวลาเจอกับเกมหนักๆหลังจากนั้นกระแสความนิยมของนักตกปลามีมากขึ้น ทางบริษัทกรุงธนเลยคิดอยากจะทำอีกรุ่นขึ้นมา เพื่อให้นักตกปลาที่ชื่นชอบคันจำพวก limited ที่ทำขึ้นมาจำนวนจำกัดได้มีไว้สะสมกัน ก็เลยทำลายผ้าตาใหญ่ วางไกด์ซิลิคอน reel seat ฟูจิมาจากโรงงาน โดยประสิทธิภาพของคันนางเงือกลายผ้าตาใหญ่นั้น ถือว่าใช้ได้เหมือนกันกับลายผ้าตาเล็กทุกประการแต่จะต่างกันตรงที่ action สาเหตุก็เพราะลายผ้าตาใหญ่เวลาเอามาม้วนทำเป็นคัน ในช่วงปลายคันนั้น ลายผ้าตาใหญ่จะม้วนและรีดให้เล็กทำยากกว่าลายผ้าตาเล็ก ดังนั้น action ในช่วงปลายของรุ่นลายผ้าตาใหญ่จะลงช้ากว่ารุ่นตาเล็ก แต่ก็ไม่มีผลอะไรต่อการใช้งาน คันนางเงือกรุ่น หนึ่งเก้าเก้าแปด นั้น ทุกอย่างก็เหมือนกันกับรุ่นใหม่ที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันแต่รุ่นใหม่ช่วงด้ามถูกปรับแต่งให้ดูเพรียว มีการปัด shape ให้มีทรงขึ้นเท่านั้น และก็เปลี่ยน reel seat เป็นของฟูจิ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นแรกรุ่นเก่านั้น reel seat จะเป็นของ Pacific Bay สำหรับที่มาของคันรุ่น หนึ่งเก้าเก้าแปด นั้น ก็เพราะเฮียปุ๊อยากจะทำคันให้รู้ว่าคันรุ่นนี้ออกจำหน่ายในปีไหนเท่านั้นเองและก็มีเหตุที่รุ่นนี้ในล็อตหลัง ตัวเลข หนึ่งเก้าเก้าแปด หายไป เพราะผิดพลาดในกระบวนการผลิตสืบเนื่องจากวิศวกร หยิบคันต้นแบบที่ไม่มีตัวเลข หนึ่งเก้าเก้าแปด หยิบผิดคันไปผลิตในล็อตใหม่ และนี่เองคือสาเหตุที่รุ่น หนึ่งเก้าเก้าแปด หายไปจากตลาดนั่นเอง หลังจากส่งคันซีรีส์ The Big Game และคันนางเงือกออกมาให้นักตกปลาชาวไทยได้สัมผัสจนติดใจ ซึ่งล้วนผลิตออกมาจากโรงงานลูมิสในไต้หวัน โดยโรงงานลูมิสในไต้หวันนั้น เป็นโรงงานที่รับผลิตให้คันในหลายยี่ห้อดังๆในต่างประเทศ และจากนั้นทางโรงงานลูมิสเองได้เปิดโรงงานเพิ่มอีกที่ประเทศจีน เพื่อรองรับออเดอร์คันยี่ห้ออื่นที่จ้างโรงงานลูมิสทำเพื่อลดค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิต เนื่องเพราะค่าครองชีพที่ไต้หวันนั้นสูงมาก และมีแนวโน้มจะสูงขึ้นอีกในตอนนั้น และในปีถัดมาคันนางเงือกก็ถูกย้ายฐานการผลิตจากไต้หวันมาที่จีน โดยพนักงานอาวุโสหลายคนที่ทำคันตั้งแต่ตัดผ้ากราไฟต์พนักงานอบคันเบ็ดให้เป็นแท่งๆ พนักงานเคลือบคันวางไกด์ที่เป็นชาวไต้หวันก็ย้ายมาหมด คุณภาพทุกอย่างจึงเหมือนเดิม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากส่งคันนางเงือกออกมาหลายล็อต ก็ได้ออกคันบิ๊กเกม ไม่มีโลโก้นางเงือกออกมา มีสองรุ่นคือ รุ่นไกด์ธรรมดา พันไกด์สีดำคลิปเขียว และรุ่นไกด์ไทเทเนียมวงทอง พันไกด์สีดำคลิปแดง จากนั้นทางบริษัทได้ส่งคันสะสมออกมาให้นักตกปลาได้สะสมกัน เช่น คันนางเงือกรุ่นฉลอง ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบห้า ปี โดยจุดประสงค์ทำขึ้นมา ก็เพื่อให้นักตกปลาสะสมเหมือนกับเก็บไว้เป็นที่ระลึก ส่วนเรื่องคุณภาพไม่ว่าจะไกด์ทอง เงิน ดำ หรือคัน limited ต่างๆ คุณภาพสุดยอดเหมือนกันหมด โดยคันนางเงือก หนึ่งเก้าเก้าแปด รุ่น ยี่สิบห้า ปีนั้น โลโก้สีทองจะเป็นลายผ้าตาใหญ่ พันไกด์ดำคลิปทอง ลายผ้าตาเล็ก โลโก้จะเป็นสีเขียว พันไกด์ดำคลิปเขียว คล้ายๆนางเงือกปีปัจจุบัน และไกด์จะแข็งแรงกว่ารุ่นถัดมา และบางรุ่นในคอลเลกชันนี้จะทำขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับคันนางเงือกนั้น ความยาวมีเริ่มตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบ ฟุต แต่ขนาด เจ็ด ฟุตนั้นเลิกการผลิตไปนานมากแล้ว เพราะขนาดสั้นเกินไปสำหรับตลาดประเทศไทย เรื่องธงชาติอเมริกาในคันรุ่นนางเงือกนั้นจะวางตำแหน่งเดียวกันหมด แต่จะมีอยู่ล็อตหนึ่งที่เข้ามาในประเทศไทยประมาณ ห้าร้อย คัน ซึ่งเป็นคัน สิบ ฟุต ทั้ง bait casting และ spinning ที่จะติดธงชาติจากแนวขวางเป็นแนวตั้ง สาเหตุก็เพราะวิศวกรลองเปลี่ยนตำแหน่งดูว่าแปะสติกเกอร์แนวตั้งน่าจะสวยกว่า แต่ลูกค้าส่วนมากยังอยากได้สติกเกอร์แบบดั้งเดิมมากกว่า ก็เลยเปลี่ยนกลับไปในตำแหน่งเดิม แต่หลังจากนั้นก็มีคนมาตามหาคันที่ติดสติกเกอร์แนวตั้งอยู่บ่อยๆ เพราะอยากได้ของแปลกที่มีแค่ ห้าร้อย คันเท่านั้น เรื่องคันเบ็ดปลอมสมัยนั้นมีมากมายหลายยี่ห้อที่ถูกก๊อปปี้เลียนแบบซึ่งทางบริษัทกรุงธนสปอร์ตได้เริ่มดำเนินการอย่างเด็ดขาดมาโดยตลอดไม่ว่าจะซีรีส์ไหนก็ตามแต่ก็ยังมีการเล็ดลอดทำปลอมอยู่จำนวนไม่มากดังนั้นการเลือกซื้อควรที่จะเลือกซื้อจากร้านค้าหรือบุคคลที่ไว้ใจได้เท่านั้นโดยขั้นตอนการดูและสังเกตรายละเอียดของนางเงือกแท้ๆนั้นเบื้องต้นมีดังนี้ หนึ่ง หางของนางเงือกนั้นเป็นสีเขียวอ่อนไม่เข้มส่วนรุ่นใหม่จะออกโทนฟ้าหากออกเป็นสีแดงจะเป็นคันปลอมส่วนหน้าอกนางเงือกจะไม่เท่ากันรูปนางเงือกต้องไม่ค่อยชัด สอง ตัวหนังสือคมชัดขอบตัวหนังสือไม่แตกขอบทองก็ต้องไม่แตกด้วย สาม ตำแหน่งของธงชาติเป็นแนวขวางตามรูปแต่จะมีอยู่ไม่เกินห้าร้อยคันที่ธงชาติเป็นแนวตั้งซีรีส์ลูมิส the biggame นั้นส่งออกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพัน หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และได้รับความนิยมเรื่อยมาทั้งนักตกปลาบอ นักตกปลาสายหน้าดินธรรมชาติเขื่อนอ่างทะเลปัจจุบันคันนางเงือกนี้นั้นยังเป็นที่ต้องการของกลุ่มนักสะสมและผู้ที่เคยใช้มาก่อนและยังมีการผลิตล็อตใหม่ออกมาตามคำเรียกร้องอีกด้วยแต่คันสะสมรุ่นเก่า หนึ่งเก้าเก้าแปด เงือกทอง ยี่สิบห้า ปีที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมนั้นถือว่าหายากและมีราคาสูงมากสวัสดีครับ